วันนี้จะมาคุยเกี่ยวกับสมุนไพรไม่ไกลตัวให้ฟังค่ะ พอดีพี่จ๊ะใกล้จะสอบใบประกอบวิชาชีพเภสัชกรรมไทยที่สภาวิชาชีพการแพทย์แผนไทยนะคะ ช่วงนี้ก็อ่านหนังสือหนักเลย ก็จะมาอยู่ในหัวข้อที่ชื่อว่าสมุนไพรในงานสาธารณสุขมูลฐานค่ะของกระทรวงสาธารณสุขเนาะสสม ในหนังสือที่พี่จ๊ะเรียนนะคะ จะมีอยู่ หกสิบเจ็ด รายการเลยนะ ที่เขาอยู่ไม่ไกลตัวเราเลย แต่เราอาจจะรู้หรือไม่รู้จักเขานะคะ แล้วก็ ตัวย่อของเขาคือสสมนั่นเอง ถ้าใครอยากรู้นะคะ สมุนไพรไม่ไกลตัวนะ ที่สามารถนำมาใช้ประโยชน์ในการรักษานะคะ เบื้องต้นได้จริงๆเนี่ยก็เสิร์ช Google ได้เลยโหมีความรู้มากมาย แต่วันนี้นะคะจะมาแนะนำหนึ่งตัวก่อนที่พี่จ๊ะได้ใช้จริงแล้วนะ ก็คือชุมเห็ดเทศนั่นเองอ่าชื่ออาจจะไม่คุ้นหูใครหลายๆคนนะพี่จ๊ะก็เพิ่งมารู้จักเขาตอนมาเรียนนี่แหละ แล้วก็ได้ใช้จริงด้วยนะคะอ่าเวลาที่เราขับรถในกรุงเทพเนี่ยแถวบ้านพี่จ๊ะเนี่ยคือโซนสะพานสูงเนาะมินบุรีเนี่ยก็เจอนะตามถนนข้างทางเนี่ยก็จะเจอเขาขึ้นนะคะ แต่เมื่อก่อนเราไม่รู้จักเขานะเขาชื่อชุมเห็ดเทศนั่นเองค่ะ ชุมเห็ดเทศนะคะเป็นไม้พุ่มนะคะ ใบจะมีรูปไข่นะคะ หรือรูปไข่ขอบขนาดเนาะออกเป็นคู่ตรงข้ามกัน เรียงตัวเป็นแบบใบประกอบนะคะ ดอกก็จะมีเป็นช่อสีเหลืองนะคะ ฝักของเขานะคะจะแบนยาวนะคะ มีปีกสี่ปีก เมล็ดในฝักนะจะเป็นรูปสามเหลี่ยมนั่นเองนะคะ ส่วนที่ใช้เป็นยาก็คือเขาจะใช้ดอกสดใบสดหรือใบแห้งเนาะอ่ารสและสรรพคุณทางยานะคะ เขาจะมีรสเบื่อเอียนค่ะ ใบนะคะตำทาแก้กากเกลื้อนแก้โรคผิวหนังนะดอกและใบนะคะ ต้มรับประทานแก้อาการท้องผูกได้นะ ในส่วนของวิธีใช้นะคะ ในเอกสารของสสมเนี่ยเขาก็จะระบุวิธีใช้ไว้สามประเภทเนาะหนึ่งแก้ท้องผูกนะคะ วิธีใช้ก็ตามนี้เลยนะ เอกสารที่พี่จ๋าทำให้ สองใช้แก้โรคกากนะคะ ตัวนี้แหละ ขยี้หรือตำในครกเติมน้ำน้ำเล็กน้อยนะที่พี่จ๋าเอามากรองใส่ขวดสเปรย์ไว้ฉีดให้น้องหมาของพี่จ๋าพี่จ๋าใช้วิธีนี้นั่นเองนะคะ แล้วก็ยังมีวิธีอื่นๆอีกนะคะ ลองศึกษาในเอกสารหรือ search ใน Google ก็จะเจอนะคะ วิธีที่สามคือใช้แก้ฝีและแผลผุพองนะคะ ตัวที่พี่จ๋าได้นำมาใช้กับตัวเองก็คือ การนำเขาเนี่ยมาใช้ในการรักษาโรคผิวหนังให้กับน้องหมาของพี่จ้าเอง เขาเป็นพันธุ์เฟรนช์บูลด็อกนะคะ เพราะฉะนั้นเขาจะมีปัญหาเรื่องผิวหนังมาก ขึ้นแบบเป็นปืดๆเป็นแดงนะ แต่เขายังไม่ถึงกับเป็นกากเกลื้อนแต่มันก็คล้ายมากเลยนะนั่นน่ะพี่จ๋าก็นำใบสดของเขาเนาะมาตำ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 นะคะ ใส่น้ำลงไปนิดหนึ่งนะตำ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 แล้วก็คั้นน้ำคั้นสดๆเลยนะคะ แล้วก็เอามาใส่ขวดสเปรย์เล็กๆเนาะกรองก่อนนะตำเสร็จแล้วกรองนะไม่งั้นไอ้ตัวผงใบมันจะไปติดที่ตัวปากสเปรย์ใช่ป่ะแล้วก็เอาไว้คอยฉีดให้เขาในระหว่างวันนะคะ ฉีดตรงแผลเขาเนี่ยปรากฏว่าหายค่ะ จากที่เรานะต้องไป หาหมอน้องหมาเนาะสัตวแพทย์นะ เสียแต่ละครั้งเนี่ย สองพัน นะคะ สองพัน หนึ่งพัน ถึง สองพัน บาทต้องเสียเนาะ แล้วยาที่ได้มาก็น่าจะเป็นตัวยาที่มีสเตียรอยด์นะคะ ก็จะหายเร็วแหละ แต่ไม่หายขาดนะ อ่า หลังจากนั้นไม่พอพี่จ้านะ เอามา เอ่อเขาเรียกว่าแปรรูปคิดค้นเป็นน้ำยาอาบน้ำให้เขาด้วย แล้วก็ใช้อยู่จนถึงทุกวันนี้นะ ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะแชร์คลิปกรรมวิธีการทำน้ำยาอาบน้ำให้ง่ายๆนะคะ ทำแบบบ้านๆนี่แหละ โดยใช้ น้ำเชื้อของใบชุมเห็ดเทศนี่แหละค่ะ วันนี้พี่จ้านะคะก็ได้มาแชร์นะ สมุนไพรไม่ไกลตัวหนึ่งตัวนะคะ คือชุมเห็ดเทศให้ทุกคนได้รู้จักนะ เขาเป็นหนึ่งสมุนไพรในสสมนั่นเองนะคะ แล้วพี่จ๊ะก็ได้ลองใช้จริงกับน้องหมาของตัวเองแล้วด้วยใช้ได้ผลนะคะ จึงกล้ามาพูดเนาะอ่ะวันนี้แชร์เกร็ดเล็กๆน้อยๆเผื่อจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ แล้วคอยติดตามนะคะ กดติดตามช่องพี่จ๊ะไว้นะคะ พี่จ๊ะจะมาแชร์สมุนไพรไม่ไกลตัวที่อยู่ในสสมอีกเรื่อยๆนะคะ